สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Blacktail นะครับตอนนี้เราเดินผ่านมายังประตูบานใหญ่และเพื่อที่จะมาตามหาโซระและในขณะเดียวกันเองเราต้องเจอความจริงอะไรบางอย่างที่คาดเดาว่าโซระเนี่ยอาจจะตายแล้วแต่อย่างไรก็ตามความจริงมันยังไม่ปรากฏชัดขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเราจะต้องเดินไปต่อว่าเฮ้ยจริงๆแล้วว่าโซระตายจริงๆหรือ ยังอาจจะมีชีวิตอยู่แหละแต่ไม่รู้ว่า
Hey, are you there?
เฮ้ย จะอยู่หรือเปล่า
Look, we don't have to sulk about that forever.
จริงๆพวกเราไม่ควรจะเคืองอะไรกันแบบนี้นะยาก้าโซระ
Zora? I'm coming.
ฉันกำลังจะไปหานะ เอาล่ะได้ยินเสียงโซระแล้ว เดินไปเรื่อยๆก่อน ไปยาวๆ โอ้โอ
Once upon a time,
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
there were two twin sisters.
มีสองพี่น้องฝาแฝด
Zora,
โซระ
was it
นั่นมัน
your... Oh no.
เธอเอาไม่
I knew it.
ฉันรู้
I... I failed. I, I, I didn't...
ฉันพลาด
I,
ฉันฉันไม่คิดว่า โอ้
I didn't make it.
ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เกิดแบบนี้
Don't blame yourself, sister,
อย่าโทษตัวเองเลยน้อง สาว
for my fate was sealed before you even left the village.
โชคชะตาของฉันได้จบลงแล้วหลังจากที่เธอได้ออกจากหมู่บ้านนั้นไป ฮะ โอ้
But
แต่ว่า
how? Did, did Baba...
อย่างไรกัน อย่าบอกนะบาบา
No,
ไม่
just a spell of bad luck,
เป็นเวท มนต์แห่งความโชคร้าย
a misadventure,
เป็นอุบัติเหตุ
a tragic reality of life.
มันเป็นความโศกเศร้าของจริงของชีวิตนี้ เฮ้ย ตายแล้วจริงเหรอ แล้วแบบ อันเนี้ ย
Why are you still here then?
เชือกผูกคอฉันเลย ทำไมเธอถึงอยู่ที่
Baba may have had no hand in my demise,
นี่ เพราะบาบานั้นไม่ได้สนใจความต่อฉัน
still craves my soul.
แต่เธอยังกระหายวิญญาณของฉันอยู่
She will torment me forever,
เธอต้องการจะกักขังทรมานฉัน ไปตลอด
as she torments the soul of our mother.
และเธอก็ได้กักขัง ทรมานวิญญาณ
You need to stop her before she devours you as well.
แม่ พวกเราต้องหยุดเธอก่อนที่เธอจะกลืนกินวิญญาณของเจ้าด้วย อ้าว ชัดเลย รู้แล้ว คือ
You can still save us.
พวกเรา หวังว่าเธอจะช่วยเหลือพวกเราได้
I will.
ได้ ฉันสัญญา โอ้โอ เฮ้ย บาบา
It's time.
ได้เวลาแล้วล่ะ หัวใจดวงนั้นเป็นทางเดียวที่
You have no
เจ้าไม่มีสิทธิ์พูด
power.
ไร้ซึ่งพลัง
I...
ฉัน
I'm...
ฉัน
Let her go! You hear me?
เธอไป ได้ยินฉันหรือเปล่า
Okay.
โอเค
I think it's the best time you stopped pouting and came back.
ฉันคิด ว่า ได้เวลาที่ฉันจะหยุดเกรี้ยวกราดและโกรธแล้ว มาเถอะ เลือดต่อเลือด กระดูกต่อกระดูก บ้าเอ้ย
I need to aim for the heart.
แต่ต้องเล็งไปที่หัวใจ นี่แน่ อ้าว โอ้โห นี่แน่ เฮ้ย หลบ โอ้ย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 ยาโอ้ยยาโอ้ยยา
Come on, come on, come on!
ไม่เอาหน้าไม่เอาหน้า ต้องคริสตัลเหรอ เห็นนี่ เออ มาดูคริสตัลทีนึง ยังไง นี่แน่ slow ไปเลย เน้นเน้น ไอตัวปวดเนี่ย พวกเนี้ย โอ้ เอ้ย หลบก่อน หลบก่อน หลบแป๊บ โอ้ my god แล้วก็ ยิงไปที่ตรงนั้น ตรงหัวใจ นี่แน่ โอ้โห โอ๊ย บ้าจริง
No.
ฉัน โอ๊ยโอ๊ยโอ้โห
Can do this.
มันเยอะเกินไปแล้วนะ
Harder.
นี่แน่ ยังไง โอ้ย เจ็บเจ็บ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะ นี่ เอ้ย ปัดอีกทีนึง โอ้ มาปุ๊บก็เปิดฉากสู้กับบาบาเลยเหรอ เฮ้ย หลบก่อนชวบ ชวบ ยังไงดี ยังไง ชาร์จแล้วนะ เอ้ย โอ้ย ไม่โดน บ้าเอ้ย
Damn it.
นี่ฉันต้อง เจออะไรแบบนี้จริงเหรอ
Am I
เนี่ย
here?
มานี่
Please come back.
ยิงไป เอ้ย อย่างนั้นแหละ อ๋อ มันมีไอ้ตรงนี้ด้วย ปิดก่อน โอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ แป๊บหนึ่ง ก็มาตรงนี้ เลือด เลือดมา ชวบ เออ ปิดไปที่เรียบร้อย ชึบชึบชึบ มา มาเลยมา บาบา ยังไงดี เจ้าจะ อยู่นิ่งๆ ไม่เป็นหรอก โอ้ย เต็มเต็ม โอ้ อือ เฮ้ย เลือดมันลดนิดเดียวเหรอ บ้าไปแล้วนะ ต้องใช้ธนูธนูคริสตัลในการสู้อ่ะ ใช่ไหม เลือดมันลดนิดเดียวจริงๆไอ้เนี่ย แล้วก็ ยังไง นี่แน่ เต็มเต็ม เฮ้ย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  เลือดจะหมดแล้ว อัดทีหนึ่ง โอ้ ดูตรงพื้นสีแดงด้วยนะทุกคน ก็ ยิงไป โอ้ยโอ้ยอยา อ้าว โดนเต็มเต็ม
I need you.
ฉันต้องการเจ้า
Can you hear me?
จะได้ยินฉันหรือเปล่า
I'm ready.
ฉันพร้อมแล้ว
I am ready.
ฉัน พร้อมแล้ว
Without you, I'm nothing.
ถ้าไร้ซึ่งเจ้าข้าจะไม่มีอะไรเลย ฉัน ก็จะเป็นแค่
Please don't play with me.
ได้โปรด อย่าเล่นอะไรแบบนี้กับฉันสิ
I said,
ฉันบอกว่า
I need you!
ฉันต้องการเจ้าไง ไม่มีสัญญาณตอบรับจากสิ่งที่ท่านเรียก
Or maybe all I need is
หรือ บางทีสิ่งที่ฉันต้องการทั้งหมดนั้นก็คือ เอาละความกล้าหาญ
I'm impressed.
โอ้ฉันรู้สึกตกใจจริงๆนะเนี่ย อ่า
Finally,
ในที่สุด
I can feel it all.
ฉันก็สามารถรู้สึกได้แล้ว
You are ready.
ว่าเจ้าพร้อมแล้วไง
May I have this dance?
เอาล่ะเรามาระเบิงระบำเอ้ยเริงระบำกันอีกรอบหนึ่งไหมนี่เนี่ย โอ๊ย นี่มาก่อน นี่ยิงไปทีนึง เฮ้ย มันอันนี้อีกแล้ว นี่เนี่ยเฮ้ยหลบ หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนแล้วก็มาตรงนี้ ชวบ ปิดปากไป ไม่งั้นเดี๋ยวมันเกิดเรื่อยๆโอ้โอ้ยะอือ มา มาเลยนี่เน่ ยังไงยังไงยังไง เฮ้ย อ่า โอ้ยโอ้โห ไอ้ยา ไอ้ยาอะไรเนี่ย นี่เน่ แล้วก็ยิงไป โอ้ มันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อ้าวปักไปก่อน โอ้ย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  นี่อือหือ นี่แน่ ไงโอ้ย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 อ่ะเข้าไปเขตมันเฉยเลย ยิงอืม ยิงงั้นเอ้ย ฉันจะไม่มีทางปล่อยแก ไปหรอกนะ ขอให้ฉันได้กลืนกินแกเธอ โอ้โอ
What?
อะไรอะ นั่นสิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ ยังไงดี นี่ ยิงไม่โดนอ๋อ บ้าเอ้ย มันเจ็บ
It hurts like hell.
เป็นบ้าเลยเนี่ย โอ้ย ยังไงยังไงยังไง เฮ้ย
That was close.
เกือบไปแล้วไหมล่ะ อ่ะปักอีกรอบหนึ่ง เอ๊ะ อะไรอีกนะ บ้าเอ้ย
You gotta be kidding me.
ต้องรอฉันเล่นแน่ๆเลย เฮ้ย ยังไงอะมันพ่นไฟใส่เหรอ แย่แล้ว ฮัลโหล ยังไงต่อดี เอ้า ไฟดับ ไฟดับไปเลย What happened เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย โอ้โอ โอ้โห ไฟเผารัวๆมาก นี่เนี่ยปิดปากมันไปก่อน ปิดตรงนี้ก่อนชึบอืมเรียบร้อย แล้วก็ แกไม่สามารถหนีจากโอบกอดของฉันได้หรอกนะ ไหน
I'll try anyway.
จะลองนะนี่เนี่ยปิดก่อนปิดปิดปากก่อน เฮ้ยมานี่ นี่อืมยิงไปที่หัวใจเน้นๆยังไงดีนี่เนี่ย โอ้ my god นี่ ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปอีกเอ้ยปิดหัวใจอีกแล้ว มาเลยปักไปทีนึง มาจะบอกว่าธนูมันไร้ขีดจำกัดไปแล้วนะทุกคนแล้วก็ เลือดมันก็จะเพิ่มด้วย โอ้โอ ฮัลโหลสวัสดีนี่ ยังไง อีแน่เฮ้ยมันจะยิงมาแล้ว มา ปัง ยังไงไม่โดนนี่แน่ แล้วก็นี่ อีกทีนึงเอ้ย ยังไงเจ็บไหมบาบาแกคือจิตวิญญาณแม่ฉัน พี่สาวฉันด้วย บังอาจยิ่งนักข้าจะปลดปล่อยวิญญาณพี่สาวกับแม่ของข้าเดี๋ยวนี้ โอ้ จงยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นเถอะนะ
You betcha.
ไม่มีทางหรอก พวกเราจะเป็นหนึ่งเดียวกันในไม่ช้า แสดงว่า ตอนที่วิญญาณของโกดาน่าไปอ่ะ น่าจะไปทำพันธสัญญาหรือว่าบาบาอาจจะกลืนกินหรือเปล่าอย่างเงี้ยเพราะว่า สิ่งที่โกดาน่าแคร์คือเกี่ยวกับลูกสาวเธอสองคนเดาว่าน่าจะเป็นโซล่ากับยาก้า ก็เลยทำไงได้ให้ลูกสาว
Oh,
ปลอดภัย
you can't touch me.
แกไม่มีทางแตะต้องฉันได้หรอกนะบาบา ยังไงไอ้เนี่ย โอ๊ยมันมาอีกแล้วปักไปก่อน แล้วก็ยิง มาตรงนี้นี่เน่ มา ชวบ ยิงไปไอ้เจ้าตัวใหญ่น่ะเอ้ย เอ้ย ไอ้แด ยิงทีไอ้ ธนูไร้ขีดจำกัดเราก็จะยิงกันรัวๆแล้วล่ะ โอ้โอ้มันเผาไฟโอ้ยโอ้โหโอ้โห
Piece of shit!
บ้าเอ้ยโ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 อ้ยใจเย็น ใจเย็นพี่ ค่อยๆคุยกัน นี่แน่ ยังไงดีนี่โอ้ยไกลแล้วไกลแล้ว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว กล้าหาญเข้าไว้ หายใจเข้าลึกๆทุกอย่างจะต้องจบลงแต่บางสิ่งบางอย่างก็จะเริ่มต้นขึ้นด้วย
My God.
ลูกข้า
You.
นั่นคือเจ้าใช่ไหม ความจริงได้เปิดเผยแล้ว โกดาน่าก็คือแม่ของโซระกับยาก้าแน่ๆ แล้วก็ตอนที่เธอตายความคิดของเธอคือเธอทำยังไงก็ได้ ให้ลูกสองคนมีชีวิตรอดต่อไปได้ ไม่ว่าใครจะทำอะไรเธอก็ขอให้มีคนปกป้อง ก็เลยทำให้บาบาเนี่ยมาหรือเปล่า แล้วก็จัดการคนที่ทำร้าย ยาก้ากับโซระ เรื่องราวก็เลยเป็นเช่นนี้ทำให้แบบพวกดากรอยซาราวิซ่าหรือว่าแบบวอโก้โดน
Are you still there?
เจ้ายังอยู่หรือเปล่า
Are you?
แล้วเจ้าล่ะ
That was quite an adventure.
โอ้ มันเป็นการเดิน ทางและการผจญภัยที่น่าสนุกดีนะ
You did good.
เจ้า ทำได้ดีมาก
Things I said.
สิ่งนั้นได้พูดว่า ฉันอยากจะพูดเหมือนกัน
Without you,
ถ้าไร้ซึ่งเจ้า
I'd never make it.
ข้าก็ไม่สามารถมาได้ ไกลขนาดนี้
Without you,
ถ้าไร้ซึ่งเจ้า
You did good, Princess.
เจ้าทำได้ดีแล้วเจ้าหญิง
I finally know who you are
ในที่สุดฉันก็รู้แล้วว่าเธอคือใคร
and what I am.
และฉันคืออะไร
For so long, I
มันเป็นเวลานานแล้วล่ะ
thought you were my...
ที่ฉันคิดว่าฉัน
Mask.
คือ
Yeah.
หน้ากากใช่
You've come a long way.
เจ้าเดินทางมาไกลมาก
We have.
ไม่หรอก เพราะเราเดินทางมาไกล
Funny I never asked your name.
มันเป็นเรื่องตลกมากเลยนะที่ฉันไม่เคยถามชื่อเธอเลย
Funny I never asked yours.
ต ลกเหมือนกัน ฉันก็ไม่ไม่เคยถามชื่อเธอเหมือนกัน
It's time.
ได้เวลาแล้วล่ะ
You made up your mind.
เอาละ
I did.
เตรียมใจให้พร้อมแล้วกันนะ
The mask.
หน้ากากนั้น
Mm-hmm.
ใช่แล้ว
It's gonna be all right.
ทุกอย่างจะโอเค
You'll be all right.
เจ้าจะโอเคนะ
I will carry you.
ฉันจะแบกหน้าที่ของเธอต่อไป
So,
ดังนั้น
it's a goodbye.
ถึงเวลาที่ต้องบอกลาแล้วล่ะ
See you around, maybe.
อาจจะเจอกันอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า
Maybe.
เป็นไปได้ เสียงยาก้า อุ้ยเซอร์ไพรส์
See you around, Princess.
เจอกันใหม่นะเจ้าหญิง อ้าว เสียงที่เป็นตัวละครหลักคือ ยาก้าและ The Voice ก็คือตัวเราที่เป็นตัวละครหลัก เอ้า พีคไปอีก เอออะถ้าพูดง่ายคือ เอ่อหน้ากากอะคือตัวยาก้าที่เป็นเสียงแบบใสๆ แต่ว่าเสียงที่แบบเข้มๆอะที่เป็นตัวละครหลักที่เราเล่นอยู่เนี่ย ก็คือ The Voice เอ้า อย่าบอกนะว่ายาก้าคือตายไปนานแล้วเหมือนกันเหรอ หรือว่ายังไง หรือเป็นจิตอีกด้านหนึ่ง ไม่แน่ใจ มีใครรู้คำตอบไหมสามารถบอกได้นะ หรือเราอาจจะเก็บเนื้อเรื่องไม่ครบหรือเปล่า
There you are at last.
อ้าวในสุดเจ้าก็มาถึงแล้ว
Can we go home now?
เรากลับไปที่บ้านได้เปล่า
Ah, could use a nap.
โอ้ ฉันว่าฉันอยากจะพักผ่อนซะหน่อย
Oh, don't worry.
โอ้แต่ยังงงไป เลย
Your real journey
การเดินทางที่แท้จริงของเจ้าเพิ่งจะเริ่มต้นจากจุดนี้
only starts here. Obviously.
ใช่ จุดนี้จริงๆแหละ ฉันหมายถึง
I mean, meow.
เหมียว
Meow.
เหมียว
Meow.
เหมียว อ้าว เฮ้ยเซอร์ไพรส์จริงอะเนี่ย แล้วมีเห็ด มีเจ้าโนม โอ้โอ มีผึ้ง แล้วก็นั่นบ้าน บ้านของพวกเรา มันต้องมีคำตอบอะไรเพิ่มเติมปะ เพราะตอนนี้เสียงใสๆคือเหมือนหายตัวไปแล้วหลังจากที่ถอดหน้ากากออก โอ้โอ มีอะไรไหมนะ ไม่มีอะไรเลยเหรอ อย่างเงี้ยแบบนี้สิ มันต้องมีคำตอบสักนิดนึงไหม อ้าว เดี๋ยวก่อน จอดำเลยเหรอ จอค่อยๆดำเลยเหรอ เออจะบอกจะไม่รู้ความจริงอะไรเลยเนี่ย
There are no villains.
ไม่มีผู้ร้าย
And there are no heroes either.
และจริงๆก็ไม่มีฮีโร่ด้วยซ้ำ
The ways we walk
หนทางที่พวกเราเดินไป นั้น
are lit by glimmers of our dreams.
เดินทางด้วยแสงประกายยิบยับจากความฝันของเรา
Living the fairy tale, we all become the same blurry past.
ออกจากนิยายนั้น แน่นอนว่าพวกเราจะกลายเป็นอดีตที่มัวหมอง เฮ้ย ที่เราปิดรังผึ้งนี่คือผึ้งเต็มไปหมดเลยเหรอ เหมือนให้เห็นฉากอีกด้านหนึ่งอะ
Destination becomes irrelevant.
เส้นทางนั้น จะไร้ซึ่งประโยชน์และเกี่ยวข้อง
We
เพราะพวกเราสามารถสร้างเส้นทางของตัวเองได้
make the road. And the road makes us.
และเส้นทางที่พวกเรา บอกว่าสร้างขึ้นมานั้น มันก็สร้างเราขึ้นมาเหมือนกัน
Not heroes,
ไม่มีทั้งฮีโร่
not villains.
ไม่มีทั้งผู้ร้าย
Just us.
มีแค่เราเท่านั้น และเกมก็จบลงประมาณนี้ ถ้าให้สรุปง่ายๆก็คือ ก็เป็นเรื่องราวที่ Yaga เนี่ยต้องการตามหาโซระอะไรว่าเฮ้ยโซระหายไปไหนแล้ว เหมือนเป็นรู้ความจริงแหละว่า ทั้งโซระกับ Yaga เนี่ยเป็นลูกของโกดาน่าแล้วก็โกดาน่าก็ดูเหมือนว่าโดนบาบาเนี่ยกลืนวิญญาณเข้าไปก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยบาบาก็ทำหน้าที่แบบปกป้องโซระกับ Yaga นั่นเอง เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มาทำร้าย Yaga เนี่ยก็คือจะโดนบาบาแบบจับตัวไปแล้วก็ขังไปแบบตลอดกาลซึ่งเราเองก็ไปช่วยปลดปล่อยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่ง ก็ เนี่ยจะรู้เนื้อหาประมาณนี้แหละแต่ถ้าเนื้อหาอื่นว่าเฮ้ยทำไม Yaga จู่ๆแบบเป็นหน้ากากแล้วก็ The Voice กลายเป็นตัวตนเราเนี่ยอันนี้ก็แอบสงสัยอยู่เหมือนกันนะหรือว่าจริงๆแล้ว Yaga คือได้จากเราไปนานแล้วหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจอันนี้ถ้าเกิดใครแบบมีเนื้อเรื่องเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้แน่นอนว่าสิ่งที่อยากจะบอกนะเราก็ต้องบอกเหมือนเดิมว่า เกมนี้มันได้อะไรไหม อยากจะบอกทุกคนว่า ไม่ว่า เขาจะเป็นอะไร ไม่ว่าจะเป็นแม่มดหรือว่าจะเป็นสิ่งที่ถ้าพูดง่ายๆคืออาจจะมีความพิเศษกว่าคนอื่นทั่วๆไป สิ่งสำคัญคือเราไม่ควรจะตัดสินว่าคนคนนั้นเป็นคนที่ประหลาด ไม่ควรจะไปบูลลี่เขาหรือไม่ควรจะทำร้ายเขาเพราะเพียงแค่ว่าเขาพิเศษกว่าคนอื่น เราต้องมองว่าทุกคนที่ อยู่บนโลกใบนี้และอาศัยอยู่ร่วมกันอ่ะเขาก็คือคน เขาคือสิ่งที่ เขาเรียกว่าไงอ่ะ มันเหมือนกับว่า เขาไม่ใช่คนที่แตกต่างอ่ะเขาเกิดมาเขาก็ใช้ชีวิตของเขาปกติเราเองก็ใช้ชีวิตของปกติเพราะฉะนั้น ไม่ควรจะต้องมีใครต้องถูกบูลลี่ว่าเพราะเป็นคนที่พิเศษเราควรจะต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแล้วก็พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันอ่ะซึ่งมองมองว่าเนี่ยแหละมันคือสิ่งที่มันควรจะต้องเกิดขึ้นจริงถามว่าการบูลลี่กับ การไปทำโทษของคนนี้เพราะเพียงแค่ว่าเฮ้ยคนนี้เป็นแม่มดแม่มดแล้วเป็นสิ่งชั่วร้ายหรือเปล่าคำถามก็คือ เรารู้ได้ไงว่าเขาชั่วร้ายเรามีหลักฐานหรือยัง เรามีอะไรที่ไปตัดสินคือเราไม่สามารถจะตัดสินได้ว่าเฮ้ยเพราะเป็นแม่มดคือชั่วร้ายเราต้อง พิสูจน์ก่อนว่าเฮ้ย เขาชั่วหรือไม่ชั่วจากพฤติกรรมของเขาจากความตั้งใจที่เขาจะใช้ชีวิตดังนั้นเรื่องนี้ก็คงจะบอกแค่ว่า อย่าได้ตัดสินใครว่าเพราะคนนั้นเป็นแบบนั้นแล้วคนนั้นจะเป็นคนชั่วแต่ให้ตัดสินว่าความตั้งใจและความ ความที่เขาประพฤติออกมานั้นน่ะเขาเป็นคนยังไงและแน่นอน ทุกคนไม่ควรจะแบ่งแยกกันเราสามารถใช้ชีวิตร่วมกันได้นะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณที่ทุกคนเนี่ยติดตามเกม Blacktail มาตลอดนะครับเดี๋ยวเกมหน้าจะเป็นเกมอะไรนั้นรอติดตามชมได้เลยนะครับ